เออ เธอคืองามคือท่านผู้ชมแท้ ท่านผู้ชมที่มาเบิ่งฉันก็งามเด้อ มีแต่ผู้งามๆ เด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางประเทศไทยหรือว่าทั่วโลกเนาะค่ะเนาะ เผื่อมีคนเบิ่งแจงทั่วโลกพุ้นเด้ค่ะ บ่มีหยังหลายค่ะ มื้อนี้แจงก็มาทักทายแล้วก็สิพาเพื่อนๆ ไปชมดอกไม้แถวนี้ แล้วก็ไปชมผักป่าแถวนี้ ชมป่า ชมบรรยากาศที่เขียวขจีร่มรื่น ก่อนที่แจงสิไปออกกำลังกายตอนเช้าค่ะพี่น้อง ก็สิว่าจั่งซั้นว่าติ มื้อนี้นี่ พยากรณ์อากาศบอกว่ามื้อนี้สิฮ้อนแฮงค่ะ มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันพุธที่ 7 ของทางอเมริกาเด้อค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ 9 โมงครึ่งค่ะ แต่ว่าอากาศนี่ประมาณนั่น โอ้ แป 24 องศาค่ะพี่น้อง ดังนั้นนี่คือว่าแจงก็ตั้งใจว่าแจงสิไปออกกำลังกายให้มันแล้วตอนเช้าค่ะ เพราะว่าตอนบ่ายนี่คือสิย่างบ่ไหวค่ะ ดังนั้นก็ค่ะ มาเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศแถวบ้านแจงค่ะ จ้า ไปค่ะ เพื่อนๆ อย่างแรกนี่ก็คือ นี่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นอันน้ำหวานเด้อค่ะ แจงกับคุณสามี <laughs> แจงว่าซั่นว่า หุ้ย ปานว่าอั่นเจ้าของเป็นคนเฮ็ดเนาะ คุณสามีของแจงค่ะ เพิ่นเฮ็ดไว้ให้อันนกฮัมมิ่งเบิร์ดมากินเด้อค่ะ น้องก็มาซุมื้อค่ะ เดี๋ยวอันมื้อใดน้องเขามา ยามใดน้องเขามา เดี๋ยวแจงสิถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะ โอ้ย อันนี้ก็เป็นอัน เนี่ยค่ะ ดอกเลซี่กำลังสิบานค่ะพี่น้องจ้า ตอนนี้ก็ใบไม้ก็แตกผลิใบออกมาเต็มที่แล้วเด้อค่ะเพื่อนๆ คือว่าตอนนี้ก็เข้าหน้าร้อนของทางอเมริกาแล้วเด้อจ้า ผักอยู่แถวนี้นี่ งามคักค่ะ จั่งซี้นี่ก็กินได้เด้อค่ะ อันนี้ก็เป็นผักกาดป่าชนิดหนึ่ง อันนี้ก็แม่น เขาสิมีรสชาติขมอำลำค่ะพี่น้อง จักหน่อยนี่ก็ แถวนี้ก็สิบานเต็มเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นอัน ถุงมือหมาจิ้งจอกค่ะ ภาษาอังกฤษก็เอิ้นว่า foxglove เนาะค่ะเนาะ จ้า นี่นะคะ อุ๊ พี่น้องเพื่อนๆ ได้ยินเสียงนกฮ้องบ่คะ เขาหาวค่ะ มื้อนี้เขาหาว เพราะอิหยังวะติ แดดออกค่ะ เนี่ยนะคะ อุ้ย อันนี้ แจงก็ขอขอบคุณข้อมูลจากอันยูทูบช่องไอ้ท่องแท้น้ำเหมียวเด้อค่ะ ที่เปิ้นไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับอันดอกเนี่ยค่ะ ดอกฟ็อกเกลิฟหรือว่าถุงมือหมาจิ้งจอกนี่ค่ะ อันเพิ่นไปหาข้อมูลมาว่า บางสายพันธุ์ก็มีพิษ แต่ว่าบางสายพันธุ์ก็บ่มีพิษเด้อค่ะ แต่ว่าอันที่เห็นบ้านแจงนี่มีพิษเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ นั่นล่ะค่ะ อันเพิ่นว่าแหมค่ะ เพิ่นว่าอันต้นอันนี้นี่ ทางยุโรปเพิ่นสามารถเอิ้นว่าเป็นอัน อิหยังนอ ต้นนั่น อิหยังแม่มด แม่มดจักอย่างนี่ล่ะค่ะ เออ แจงกะเก็ตเด้อค่ะ เออ นั่นล่ะ อิหยังนอ แจงก็ลืมชื่อว่าอันอิหยังวะ เดี๋ยว อิหยังจักอย่างนี่ล่ะค่ะ มีคำว่าแม่มดนี่ล่ะ แต่ว่าแจงก็ลืม เนี่ยค่ะพี่น้อง งามเนาะค่ะเนาะ พุ้นน่ะ พี่น้องคะ พี่น้องเห็นต้นนี่บ่คะ เนี่ยค่ะ แจงน่ะบ่มั่นใจว่าเป็นผักที่กินได้บ่ แจงถ่าให้เขาออกดอกก่อนค่ะ แจงหาข้อมูลนี่ บ่แน่ใจว่าเป็นผักกาดป่าที่แบบว่าเวลามีดอกแล้วดอกเขาเหลืองๆ หรือเปล่านะคะ เออ แจงหาข้อมูลอยู่แต่ว่าแจงบ่แน่ใจ แจงเลยบ่กล้ากินเขาค่ะ ต้นงามๆ ค่ะ มาหันกับแม่นค่ะพี่น้อง อุ้ย แจงสะออน อัน เนี่ยค่ะ งามค่ะพี่น้อง งามๆ โอ้ อันนี้ต้นอันผักกาดป่าชนิดหนึ่งเด้อค่ะ ชื่อว่าอันดีเซล ดีเซลมันก็มีหลายสายพันธุ์เนาะค่ะ อันนี้เป็นสายพันธุ์ที่มีดอกสีเหลืองค่ะพี่น้อง ดีเซลอีหยังจักอย่างนี่แหละค่ะ เดี๋ยวแจงสิแปะชื่อไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งดูล่ะ งามบ่คะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นต้นอันฟันสิงโตเด้อค่ะ ซึ่งอัน 3 มื้อที่แล้วแจงก็เอามาแกงอันใส่อันใบหญ้าเอ็นยืดนะคะพี่น้อง ก็แซ่บเด้อค่ะพี่น้อง ถือว่าใกล้เคียงกับอันแกงผักขี้เหล็กบ้านเฮาอยู่ค่ะ ถึงสิบ่ 100 เปอร์เซ็นต์ แต่ว่ากะใกล้เคียงค่ะพี่น้อง อุ้ย เบิ่งดูล่ะค่ะพี่น้องค่ะ สะออนบ่คะ สะออนความงามของน้องเขาบ่คะ ถุงมือหมาจิ้งจอก หรือว่าคำสาปแม่มดบ่ ถ้าอันแจงอันเว้าผิดก็ขออภัยเด้อค่ะ ก็ขอบคุณในความมีน้ำใจของอัน แจงก็บ่ฮู้จักชื่อเพิ่นเนาะค่ะ แจงก็ฮู้จักแต่ชื่ออันช่องเพิ่นว่าท่องแท้นะเหมียวนะคะ ที่เพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับอันน้องแมว เพิ่นชื่อว่าท่องแท้ แล้วก็น้องหมาค่ะ อุ้ย เป็นตาฮักแฮงค่ะพี่น้อง แมวอันพันธุ์วิเชียรมาศค่ะ โอ้ย แจงล่ะ ติด แจงเบิ่งยามใดแจงก็มีความสุขค่ะ แนวคนฮักแมวเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเบิ่งดูล่ะค่ะ สุดยอดเลยค่ะ งามแฮงค่ะพี่น้อง แจงพยายามหมุนกล้องให้ช้าที่สุดเด้อค่ะ ส่วนอันนี้นี่ก็คือแดดแด แดดแด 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 แด <laughs> คนอารมณ์ดีค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นผักกาดป่าชนิดหนึ่งเด้อค่ะ สิเว้าตอนนี้เลยบ่ฮือว่า สิเก็บเขาไปกินมื้อแลงนี่ล่ะค่ะพี่น้อง เขาสิเสียใจบ่ฮือ <laughs> เป็นตาแซ่บตาแซ่บเด้อค่ะ ขอโทษเด้อ ขอโทษเด้อที่ฉันสิกินเธอ หรือว่าแจงสิปล่อยให้เขาใหญ่แล้วก็ให้เขาแพร่พันธุ์หื้อพี่น้อง สองจิตสองใจอยู่ค่ะ ใจหนึ่งก็อยากกินเขาเด้ เบิ่งดูล่ะค่ะพี่น้อง ต้นเขาอวบอวบค่ะ มีหนาม อันนี้ก็เป็นผักกาดป่าสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ที่กินได้ เดี๋ยวแจงสิแปะชื่อไว้ให้เด้อค่ะ แต่ว่าเรื่องชื่อฝรั่งนี่จำบ่แม่นค่ะ เพราะแจงก็เพิ่งมาอยู่ป่าประมาณปีกว่าๆ ค่ะ กำลังศึกษาเรื่องเห็ด แล้วก็พวกผักป่าพวกหยังนี่ล่ะค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ โอ้ย พี่น้องค่ะ เขาเป็นตาแซ่บอีหลีเด้อค่ะ นั่นล่ะ อดใจได้บ่น้อเนาะ ตั้งใจว่ามื้อแลงสิเอาไปกิน แต่ว่าเบิ่งจั่งซี้แล้ว โอ้ย คิดก่อนค่ะ ส่วนนี้ก็เป็น ว้าว เดซี่นะคะ ดอกเดซี่ พุ้นนะคะพี่น้อง ไปค่ะ ย่างไปทางพุ้นค่ะพี่น้อง ขอกลับมาตรงอันดอกไม้แป๊บหนึ่งนะคะ อุ้ย สะออน เธอคืองามแท้ เธอคืองามคือจั่งเจ้าของช่องแท้พะนะ <laughs> เว้าหัวเว้าม่วนเด้อค่ะ เออ เธอคืองามคือท่านผู้ชมแท้ ท่านผู้ชมที่มาเบิ่งฉันก็งามเด้อ มีแต่ผู้งามๆ เด้อ ผู้ชายห้ามน้อยใจเด้อค่ะ เพราะว่าอีหยังวะติ ดอกไม้เขาเปรียบเหมือนผู้หญิงนะคะ เจ้าของช่องก็งาม ท่านผู้ชมก็งามค่ะ <laughs> ไปแล้วค่ะ โอ้ย พี่น้องค่ะ อย่ามาซาแจงเด้อค่ะ คือแจงเคยบอกแล้วค่ะ แจงเป็นคนมักม่วนค่ะ แจงอยากให้พี่น้องมีความสุข อยากให้มีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะค่ะ บ่แม่นหยังดอกค่ะ มาเฮ็ดยูทูบนี่กะ ถ้าเพื่อนๆ ท่านใดคอมเมนต์มาว่า โอ้ย เบิ่งแจงแล้วม่วนนี่ แจงดีใจค่ะพี่น้อง แจงขี้มักย่องค่ะ แจงดีใจ เพราะว่าหยังวะติ แจงอยากสร้างรอยยิ้มเนาะค่ะเนาะ ให้เพื่อนๆ รอยยิ้ม เสียงหัวเราะ จั่งซั้นล่ะค่ะ ช่วงนี้ก็สิเป็นช่วงอวดดอกไม้เด้อค่ะ ทันได้ตัดใจทันได้จากการแบบว่าพาพี่น้องชมดอกไม้ค่ะ ยังเป็นช่วงอวดอยู่ เนี่ยค่ะ ไปเบิ่งทางนี้นิดนึงค่ะ ไอ้หม่องนี้ก็สิพาชมเอานะคะเนาะ นะคะ นี่ พาชมแล้วหม่องนี้ อุ้ย อันนี้ดอกเขาบานเต็มที่แล้วเด้อจ้านี่ บานเต็มที่แล้ว น้องบานเต็มที่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณสวย อุ้ย สวยจังเลย ขอบคุณนะคะ ทำไมหนูเกิดมาสวยอย่างนี้ล่ะลูก เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมื้อหนึ่งสิมานั่งใต้ต้นสนต้นนั้นค่ะ ดอกไม้สีเหลืองเต็มอยู่ค่ะพี่น้อง มาทางนี้บ้างเนาะ พี่น้องเห็นหยังบ่คะน่ะ อันนั้นเป็นเครื่องจับสัญญาณเด้อค่ะ สัตว์หรือว่าคนผ่านไปนี่ ถ้ามีคนย่างกายนี่ หรือว่าสัตว์ แจงสิได้ยินเสียงเด้อค่ะ เพราะว่าแจงติดไว้ทั่วเลยค่ะ เพื่อความปลอดภัยค่ะพี่น้อง เพื่อความปลอดภัยของโตแจงกับคุณสามีล่ะค่ะ ก็บ่แม่นแจงเฮ็ดดอกค่ะ คุณสามีของแจงเพิ่นเฮ็ด เนี่ยค่ะ เขากำลังเริ่มบานค่ะ เพื่อนๆ ดอกไม้ อุ้ย จักหน่อยก็สิบานเต็มเด้อค่ะ บ้านแจงอันเดียวอัน ให้เพิ่นเฮ็ดข้างในให้แบบว่าให้มันอันมีความคืบหน้ากว่านี้เด้อค่ะ แจงจั่งสิมาเฮ็ดเกี่ยวกับบ้านของแจงค่ะพี่น้อง ตอนนี้แจงกะทันได้มีแรงบันดาลใจ เพราะอีหยังวะติ มันซ้าค่ะพี่น้อง มันซ้าแล้วบัดนี้ มื้อก่อนแจงก็เข้าไปเบิ่งข้างในอยู่ดอกค่ะ มันก็เฮ็ดให้แจงรู้สึกว่า โอ๊ย เอาไว้ก่อนจั่งซี้นะ เพราะว่าแจงเข้าไปแล้วแจงก็รู้สึกว่าแจงอยากให้เขาแล้วค่ะพี่น้อง มันโดนแล้วค่ะ นั่นล่ะ ก็เรียกว่าแจงถ่าให้ข้างในอัน เขามีความคืบหน้าหลายกว่านี้ก่อน เดี๋ยวแจงสิมาเฮ็ดเทปเกี่ยวกับบ้านให้พี่น้องได้เบิ่งกันเด้อค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะผ่านไปแวะนะคะ แวะ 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 แวะคนสวยก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้หนูก็เป็นดอกคำสาปแม่มดหรือว่าดอกถุงมือหมาจิ้งจอกนะคะ แต่หนูสวยเป็นแบบสวยแบบขาวๆนะคะ หนูขาวอวบนะคะเพื่อนๆ หนูไม่ใช่ขาวชมพูค่ะ หนูเป็นขาวอวบอ่องต่องนะคะ ไปค่ะ ส่วนอันนี้เพื่อนๆที่เบิ่งเทปเก่าแจงกะสิฮู้เกี่ยวกับดอกไม้สายพันธุ์นี้แล้วนะคะ Scotch Broom นะคะ ชื่อภาษาอังกฤษ ภาษาไทยกะ ไม้กวาดดอกสกอต อันนี้ตามที่แจงไปหาข้อมูลในอากูเด้อค่ะ ขอบคุณ Google ขอบคุณคุณสามี ขอบคุณข้อมูลจากแหล่งต่างๆเด้อค่ะพี่น้องจ้า ให้เบิ่งทางนี้จักหน่อยค่ะ ก่อนที่แจงสิไป <laughs> บ่จักหน่อยแล้วค่ะ ตามที่เบิ่งนี่ก็ยาวเติบแล้วค่ะพี่น้อง ขออภัยนะคะ ตอนนี้คืออารมณ์ยังออกจากดอกไม้ทันใดค่ะพี่น้อง ยังแบบว่ายังสาละวนอยู่กับดอกไม้อยู่ค่ะ ขออภัยนะคะ <laughs> อุ้ย ดอกแม่ ไปพุ้นจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ แป๊บนึงเด้อค่ะ แจงขอย่างไปก่อนเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็ที่เผาพวกเศษไม้ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นไม้ที่ต้องเผาเด้อค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ บ้าน <laughs> บ้านที่รอคอย จ้ะ รอคอยโดนเหลือเกิน อุ้ย เหลืองอุ้ยหุยอยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ จะแม่นเขางามคักค่ะพี่น้อง งามอีหลีเด้อค่ะ มาเบิ่งดอกแท้ๆเขานี่แฮงงามค่ะพี่น้อง แต่เป็นหยังคนคือบ่มักเขา เพราะอิหยังว่าติ เขาแพร่หลายค่ะ แพร่หลายแพร่ไวพร้อม แล้วเขาก็คือจั่งที่แจงว่าล่ะ เดี๋ยวเขาก็สิค่อยๆทำลายระบบนิเวศค่ะ เสียงเผิ้งค่ะพี่น้อง เนี่ย อันนี้นี่เริ่มเป็นนั่น เป็นฝักแล้วค่ะ เขาก็เป็นนั่นพืชตระกูลถั่วเด้อค่ะ แต่เขากินบ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง งามหลายค่ะ งามงาม เสียงอันเผิ้งบินแว่วแววแววแววอยู่ค่ะพี่น้อง จ้า อันนั้นก็เป็นต้นนั่น เชอร์รี่ป่าบ่ ถ้าแจงจำบ่ผิดเนาะค่ะ ไปค่ะ พี่น้องได้ยินเสียงบ่คะ เสียงเผิ้งเด้อค่ะนั่นนะ แจงออกจากดงเผิ้งก่อนเด้อค่ะ แจงย้านเผิ้งมาจุบแจงค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเขาสิมาจุบนำขานำแขนแจง วายบ่ไหวเด้อค่ะพี่น้อง ช่วงนี้แมลงนี่เขามาจุบคนนี่ มาตอดคน ย้อนเขาได้กินเหงื่อเด้อค่ะพี่น้อง แจงเคยมีประสบการณ์แล้วค่ะ แล่นว่าซั่นจนว่าป่าแตกค่ะ จ้า ย้อนเผิ้งล่ะค่ะ แต่เป็นสายพันธุ์เยลโล่แจ็คเก็ตนะคะ เขามาจุบแจงค่ะ มาจุบนี่บ่แม่นว่าเขาหลงเสน่ห์แจงเด้ค่ะ <laughs> มาจุบนี่ย้อนแจงไปเหยียบฮังเขาค่ะ <laughs> เดี๋ยวมีเรื่องเล่านะคะ เดี๋ยวมีเรื่องเล่านะคะพี่น้อง จ้า จั่งใดก็ขอออกจากดงเผิ้งก่อนนะคะ จ้า ค่ะเพื่อนๆ จั่งใด แจงก็สิขอจบคลิปแล้วเด้อค่ะเด้อจ้า แจงก็อยากเอาบรรยากาศในตอนเช้าประมาณ 10 โมงเช้าค่ะ มาฝากเพื่อนๆ ก่อนที่แจงจะสิไปเนาะค่ะเนาะ จั่งใดแจงก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจจากเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามแจง เข้ามารับชม เข้ามาคอมเมนต์ กดไลค์ให้แจงเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ มันเป็นกำลังใจอันยิ่งใหญ่ที่เฮ็ดให้แจงได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปค่ะพี่น้อง กะความคาดหวังของแจงมันกะ บ่ได้แบบสิไปคาดหวังอีหยังมากมายดอกค่ะ ขอแค่คนที่มาเบิ่งคลิปของแจงได้รับความสุขจากธรรมชาติ ได้รับรอยยิ้ม ได้รับเสียงหัวเราะ หรือว่านี่แหละค่ะ ประโยชน์เล็กๆน้อยๆ หรือบางเทื่อมันก็บ่มีประโยชน์เนาะค่ะ อุ๊ย ก็อย่าว่าบ่มีประโยชน์เถาะ บางเทื่อเสียงหัวเราะรอยยิ้มมันก็เป็นประโยชน์นะคะ จากคลิปช่องจิ๋วๆของ Simple Lifestyle แจง ชีวิตเรียบง่ายสไตล์แจงในอเมริกานะคะ จังใดแจงก็ไปแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ด้วยรักและขอบคุณค่ะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย